สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Wow Long Doo กันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น EP 2 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทำหน้าที่ข้างบ้านฝากมาซ่อมครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาคือเปิดมาการไม่ติด ก็เลยแก้ไขที่ power supply ตอนนี้หลังจากซ่อมแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาทดสอบระบบกันว่าใช้งานได้ปกติไหมครับ อันนี้ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือปุ่มกด power นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทำหน้ารุ่น MS07 นะครับ กด power ตรงนี้ timer เป็นการทำงานนะครับของเครื่องตั้งได้จนถึงอันนี้รับเวลาเป็นนาทีนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นมา15 นาทีเราก็กดไปได้ถึง 60 เลยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ 20 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการใช้สำหรับหัวนี้นะครับ หัวคลื่นนะครับปึ๊บก็กดตัวนี้ power ปึ๊บ อันนี้คือ energy ให้ความแรงของตัวนี้นะครับ ของคลื่นนะครับ เราปรับไปได้ถึง 9 นะครับ แต่เราปรับมาประมาณสัก 5 ก็พอนะครับ ผมให้ดูประมาณ 5 6 อ่ะทีนี้เป็นคลื่นแบบสลับกันแล้วก็หยุดนะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองฉีดนะครับ ฉีดน้ำให้ แล้วก็ลองกดดูนะครับ เล่นปึ๊บนะครับ สีเขียวขึ้นเนี่ยฮะแสดงว่าทำงานปกตินะครับ โอเค ผม stop นะครับปึ๊บ อันนี้ผมจะมาทดสอบอันต่อไปก็คือ ตัวนี้ครับเหมือนกัน ตัวนี้เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นนี้ facial กด 1 ครั้งนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัวสังเกตถ้าดูตัวหนังสือตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า cool นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขียนคำว่า warm ก็คือตัวนี้จะอุ่นๆ อันนี้เนี่ยจะเย็นนะครับอันนี้เรากดปึ๊บสังเกตว่าตรงพัดลมครับ มันจะต้องระบายตัวนี้ให้ความร้อนมันออกไปนะครับ ถึงแต่ทางด้านเย็นจะได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้สวิตช์ผมยังไม่เปิดนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับปึ๊บจะมีเสียงของการโหลดพัดลมอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าปล่อยไฟให้ด้านนี้เข้าไปเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ผมจะมาวัดนะครับ ใช้เลเซอร์วัด ตอนนี้ด้านคูนะครับ 30 ใช่ไหม 30.1 30.0 ฮะ อุณหภูมิ ลงไปนะครับ ทางด้านคู28แล้วนะฮะ ทีนี้ผมมาดู ด้าน warm กันบ้างนะครับ ด้าน warm ตัวนี้จะอยู่ที่ 351 35.3 ใช่ไหมครับ อุณหภูมินี่ก็จะขึ้น ด้านนี้ก็จะอุ่นขึ้น นะครับ ตอนเครื่องนี้เรากลับมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็น 25 แล้วนะฮะ ด้าน cool ลงไปเรื่อยๆนะครับ เอามาประคบ ล้อหน้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วครับ ตัวนี้ อันนี้ผมปิดตัวนี้นะครับ ปิดนี้ด้วย สุดท้ายตัวนี้ไฟมันแยกระบบอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้ตัว vacuum นะครับ vacuum สังเกตได้ตรงนี้ก็เป็นเกจ หน้าปัดนะครับ วัด vacuum อันนี้เป็นกดปุ่มเปิด อันนี้ปิด อันนี้เป็นความปรับระดับความแรงของการแว็กนะครับ สังเกตว่า ดูนะครับ เห็นไหมฮะ คนด้านนี้ นะฮะ หมุนได้ ถ้าด้านนี้ก็จะ แว็กแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะลองกลับไปเหมือนเดิม เปิดออนนะครับ แล้วได้ยินเสียงนะฮะ นะสังเกตตรง เกจวัดใช่ไหมฮะ เสียงวัด ถ้าอยู่ตรงกลางหน่อยครับ ความดูดก็จะลดลงหน่อย ให้มันเบานะครับ ถ้าด้านปลายก็เนี่ยฮะ แทบจะไม่ดูดเลย นะฮะ แต่ถ้าเกิดมาตรงนี้ แรงดูดนะเพิ่มขึ้น นะฮะ ตัวนี้น่าจะ โดยกำลังแว็กน่าจะโอเคนะครับ โอเค วันนี้สรุปแล้วก็ น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับ เราก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย